เมนูขนาบใบมันต้นใส่หมูเอามาย่างหอมๆ มีไผเคยกินหรือยังจ้าเมนูนี้ ไกลไปไกลมามื้อใดก็อ่านกินแต่ต้นมัน 5 นาทีจ้าพี่น้อง งามๆ บ่อนนี้แม่เพิ่นก็เอามาปลูกให้เนาะจ้า มีมัน 5 นาทีกับมันเหลือง ก็สิปลูกไว้นี่ก็คือใบเพิ่นแซ่บเนาะจ้า เอาไปอ่อมคืออ่อมขี้เหล็กก็แซ่บ แล้วมื้อนี้เฮาก็สิเอาไปหมกย่างลองเบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง ใส่หมูพร้อม เมนูนี้ก็ต้องใส่ใบมันเนาะจ้าพี่น้อง ก็สิใส่หลายจักหน่อย ปีกายนี่ขึ้นภูไปเอาไกลเนาะจ้า ปีนี้แม่เพิ่นก็เลยเอามาปลูกให้ ใบมันที่เอานี่ก็คือมัน 5 นาทีเนาะจ้าพี่น้อง ใบมันแนวอื่นบ่แนะนำเด้อจ้า เห็นพี่น้องเพิ่นมาคอมเมนต์อยู่เด้อจ้าว่าใบมันอันอื่นก็กินได้ แต่ว่าเฮาก็บ่แน่ใจ บ่อนนี้ก็เสียบมันแก้วใส่นำจ้า แต่ว่าบ่ค่อยมีหัวเนาะจ้า มีหัวเดียว เมนูนี้เพิ่นเอิ้นว่าขนาบใบมันต้นเนาะจ้า เห็นช่องหนึ่งเพิ่นเฮ็ด ช่องเพิ่นก็คือเฮ็ดแนวกินเป็นตาแซ่บแฮงเนาะจ้า ชื่อช่องว่าสะใภ้ปากเซ ปีกายนี่ก็เฮ็ดตามเพิ่นอยู่จ้า เมนูหนึ่ง แต่ว่าทันได้เอาลง ใบมัน 5 นาทีเฮาเอามาแล้ว แล้วก็สิเอามาล้างเนาะจ้า แล้วก็มาหั่นเป็นตอนเป็นตอน บัดแล้วก็สิเอามาตำเนาะจ้าพี่น้อง ตำให้สีมุ่นๆแหน่จักหน่อย แล้วเฮาก็สิมาคั้นเอาน้ำเพิ่นออกเนาะจ้า เอาออกหลายๆเลยจ้า ผักที่เฮาสิใส่มื้อนี้ก็คือผักอีตู่เนาะจ้า ใส่หลายๆโลด หลังจากที่ฝนเซาก็ได้ไปเอาใบมันอีกจ้า เอามาน้อยโพด บาดนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดเครื่องที่เฮาสิหมกเนาะจ้า ตำหัวจังไคแล้วก็หมากพริก หัวจังไคเฮาก็สิใส่หลายๆนี่เนาะจ้า เพราะว่ามักกิน ใส่หมูใส่เกลือเนาะจ้า แล้วก็ใส่ใบมันที่เฮาบีบน้ำออกแล้ว เครื่องปรุงก็สิคล้ายๆกับเฮาเอาไปอ่อมเนาะจ้า แต่ว่าแบบนี้บ่มีน้ำ ก็สิใส่ข้าวเบือหมากพริกลงไปตำเนาะจ้า ปรุงก็สิมีแป้งนัวแล้วก็น้ำปลาแดก ปลาแดกนี่ก็ตื่มใส่อีกอยู่จ้า ใส่น้อยย่านมันจาง บาดสุดท้ายแล้วก็ผึกใบผักอีตู่ลงไป แล้วก็ตำยวกๆให้เข้ากันจ้า แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดนี่ใส่หอมแดงพร้อมเด้อจ้า กุ้งบ่ได้ใส่ บาดนี้ก็มาฮอดขั้นตอนที่ต้องค่อยเฮ็ดเนาะจ้า ก่อนอื่นก็สิเอาน้ำมันใส่กับน้ำซะก่อน แล้วก็เอาใบมันของเฮานี่ไปจุ่มเนาะจ้าพี่น้อง ให้มันเป็นมันๆ เวลาเฮาเอาไปพับนี่เพิ่นจั่งติดกัน เทเครื่องที่เฮาตำลงไป บาดนี้เฮาก็สิค่อยพับเทื่อละอันเทื่อละอันเนาะจ้าพี่น้อง ค่อยเฮ็ด เฮาก็สิวางใบมันทับกันหลายๆอันเนี่ยเนาะจ้า แล้วก็ค่อยพับขึ้นมา รู้สึกว่าเจ้าของนี่ใส่น้ำมันน้อยโพดเนาะจ้า มันบ่ค่อยติดปานใด เมนูนี้เฮาก็ต้องค่อยเฮ็ดค่อยพับเนาะจ้าพี่น้อง ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆจั่งซี้เลยจ้า ถ้าใส่น้ำมันหลายๆนี่เพิ่นคือสิบ่หลุดออกเนาะจ้า อันนี้ใส่น้อยโพด เว้าเรื่องใบมันจั่งซี้เอามาอ่อมกินแซ่บๆเด้อจ้าพี่น้อง เทื่อก่อนที่เคยเฮ็ด อ่อมใส่หนังเค็มก็แซ่บๆเนาะจ้า เมนูนี้คิดว่าเอาหนังเค็มใส่ก็คือสิแซ่บคือกัน ก็สิปรุงคือๆกันเนาะจ้า ทอว่าบ่ได้ใส่น้ำยานาง ที่ว่าตำบางอย่างนี่ทั้งเบิดก็คือได้สี่อัน บาดนี้เฮาก็สิเอามาลงย่างเนาะจ้า ไฟเฮาก็สิเฮ็ดค่อยๆ ถ้าไฟแฮงผัดย้านเพิ่นไหม้ก่อนเนาะจ้า ย้านหมูทางในบ่สุก ก็สิค่อยปิ้นไปปิ้นมาจั่งซี้เลยจ้า ปิ้นไปปิ้นมาดูต่อดูเข้าก็คืออยากกรอบ ใบหักเหี่ยก็หลายเนาะจ้า ย้านซอดหมูก็เลยเอาน้ำมันมาใส่อีก มื้อนั้นก็คือค่ำเร็วแฮงเนาะจ้า มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาย่างใหม่ ตอนนี้ก็ย่างมาฮ้อนๆพร้อมกินแล้วจ้า ก็สิค่อยเอาออกเทื่อละใบเทื่อละใบคือจั่งเฮาพับ ส่ำนี้ก็แล้วละจ้า เมนูขนาบใบมันต้นหรือว่าหมกมัน 5 นาที ใบมันก็สิเป็นมันๆเนาะจ้า แล้วก็บ่มีความขม ก็สิคล้ายๆกับเฮาไปอ่อมเนาะจ้า แต่ว่ามันสิหอมที่เฮาเอาไปย่างพร้อม มีไผอยากลองกินนำบ่จ้าพี่น้อง เมนูขนาบใบมันต้น มาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้า มาจ้าพี่น้อง มาซิมขนาบใบมันต้นเนาะจ้า เพิ่นเอิ้น หรือว่าใบมัน 5 นาที เพิ่นเอิ้นใบมันต้นเนาะจ้า ซิมเบิ่งจ้าพี่น้อง อันนี้ก็คือข้าวเบือจ้า ขาวๆนี่ แต่ว่ากลิ่นน่ะหอมๆเลยจ้า แซ่บ หอม มันสิคล้ายๆ เฮาไปอ่อมนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เฮาเอามาหมกแล้วจ้ะ มันสิหอม แล้วก็ใบมันน่ะก็บ่ขมเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บ หอม นัวๆ หอมๆ ใบมันกะบ่มีความขมติดมาเลย หอมแฮง บ่รู้ว่าเพิ่นกินจั่งใดเนาะจ้ะ น่าสิแกะจั่งซี้ล่ะ เปิดออกมา เปิดผ้าอบ <laughs> เป็นจั่งซี้เลย โอ้ย ยังฮ้อนอยู่เด้นี่ นี่ นี่ มีไผเคยกินอยู่บ่จ้าพี่น้อง คอมเมนต์มาบอกกันเด้อจ้า หรือว่าใส่อีหยังเนาะ ใส่หนังเค็มกูว่าต้องแซ่บแน่ๆ เลย นี่ เป็นจั่งซี้ กลิ่นก็คือหอมแฮง มันก็สิคุยตุ้ยๆ แบบนี้เลย